กระจอกจริง แม่มันก็ไม่เก่งไม่ได้จริงแม่มันเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไม่หลงไม่ติดเลยแต่แม่กูด่าตายกูด่ามึงกูดูบุหรี่แล้วกูยังชิวกูจริงไอ้กูชิวจัดไอ้เหี้ยโย่นี่เราดูกันแบบนี้ไม่ติดแต่ไม่ได้ไม่ติดแต่แม่ไม่ได้ดอกไอ้ที่ลูกกับแม่ควายกระจอกจริงกระจอกแต่แม่ไอ้เชี่ยไม่ได้มาดูโลกลาไม่ได้ติดไม่ได้เหมือนที่เราที่แม่ได้เดี๋ยวกูด่ากูด่าจริงกระจอกจริงกระจอกแต่แม่ไอ้เหี้ยลูกกระจอกควายลูกกระจอกลูกดอกแล้วจริงไอ้เชี่ยกระจอกไม่ได้เหมือนที่แม่แม่ได้ดอกไอ้เชี่ยได้พูดจะได้
หน้าตรงนี้
ดอกได้กระจอกได้มึงอ่ะ มันเออดอกเชี่ยพูดจะแม่ได้จะดอกยี่แม่ได้ดอกมันได้จะดอกแม่เลยกระจอกควายได้เว้ยกระจอกกระจอกตังกูด่ากูด่ามึงดูดิได้เหี้ยโคตรชิวกูโคตรชิวกูบอกเลยโคตรชิวดอกชิวด่ากูด่ามึงกูเลยได้ไอ้เหี้ยร้องเพลงไอ้สัตว์กระจอกควายกระจอกกระจอกตังกระจอกเชี่ยมันด่ากูเชี่ยลูกกับแม่ควาย
โหไอสัตว์ โห
ไอ้เชี่ยลูกกับแม่ควายลูกกับแม่ควายได้ลูกกับแม่ควาย
เฮ้ย มึงฉ่อยแล้วสัตว์
แล้วมึง
เอา อะไรวะ
เอ้า เอ้า อะไรครับจริงงงครับจริง งงครับจริง โอ้โห งงครับจริง
ไม่กูขอพูดแป๊บได้ปะกูขอพูดแป๊บได้ปะ
มันฉ่อย
ไม่มึงดูนะ23 user นี่ทำไมกูถึงปิดไมค์เพราะเข้าใจปะกูต้องการที่จะพูดคือยังไงกูรัวตลอดใช่ปะ แล้วหนึ่งมึงนั่งมึงแบบมึงไม่รัวเหมือนมึงนั่งพูดอะแล้วสองมึงจะหยุดทำไมหยุดแล้วแบบบางครั้งมึงหยุดแล้วนั่งฟังยาวอะเข้าใจปะมันเหมือนดับเว้ย เข้าใจปะ มึงต้องรัวดิ
กูผิดว่างั้นกูผิดว่างั้น
ไม่คือการฟรีไมค์อะมึงต้องด่าให้มันรัวๆไม่ใช่นั่งพูดเข้าใจปะ
เข้าใจ
ประชาชนรู้จัก